สวัสดีครับ ผมนายอนุสิทธิ์นิธิราชนะครับ ชื่อเล่นแรมโบ้นะครับ เรียนสาขาการบัญชีปี1นะครับ รหัสนักศึกษา 54108406104 นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจนะครับ หรือว่ามาให้ข้อคิดนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่านะครับ นี่นะครับธนบัตร500 บาทนะครับ ผมถามว่าอยากได้ไหม ถ้าถามใครหลายๆคนเนี่ย ใครก็มีแต่คนบอกว่าอยากได้นะครับ แล้วถ้าผมว่าอย่างนี้ ถามว่ายังมีใครอยากได้อยู่ไหม หลายๆคนนะครับ ก็ต้องตอบว่าอยากได้อยู่ดีนะครับ แล้วสมมุติว่าธนบัตรใบนี้นะครับ โดนวางทิ้งอยู่บนกลางถนนนะครับ แล้วมีคนมาเหยียบย่ำจนเปื้อนสกปรกนี่ครับ ถามว่ายังมีใครอยากได้อยู่ไหม หลายๆคนนะครับ ก็ต้องตอบว่าอยากได้อยู่ดีนะครับ ใช่แล้วครับ คือนี่คือสิ่งที่มีค่านะครับ ไม่ว่าเรานะครับจะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่ครับ มันก็ยังมีค่า 500 บาทเหมือนเดิมนะครับ ชีวิตของเราเหมือนกันนะครับ แม้บางครั้งนะครับ จะถูกเหยียบย่ำ จะถูกซ้ำเติมนะครับ ถูกขยี้จนยับเยินนะครับ เพราะความผิดพลาดในการก้าวเดินในชีวิตของเรานะครับ จนทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยไร้ค่านะครับ แต่ก็อยากจะให้รู้ไว้นะครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ตัวเราก็ยังมีค่าอยู่นะครับ ก็คือค่าแห่งความเป็นคนนะครับ ไม่ว่าจะสะอาดหรือสกปรกอะไรต่างๆนะครับ ตัวเรานะครับ ก็คือสิ่งที่มีค่าที่สุดเสมอนะครับ จำไว้นะครับ ขอบคุณครับ